วาสนา พาให้คืออายกระจอก เช็ดน้ำตาเจ้าบ่ได้ดอก มันเกินหน้าที่ของมัน อายเจ็บพอแล้ว ขอจึงเลิกแล้วต่อกัน ให้หวนคืนคงบ่มีวัน ทางใครทางมันสะเดอ ว่า แล้วสิมาเอาเช็ดน้ำตา สิ่งของที่มันไร้ค่า การดา รถความผิดหวัง คงสอนให้น้องหัวา สิ่งนั้นเป็นของมีค่า ต่อเมื่อเวลาที่เสียมันไป
เต้าลงไปแล้วคนหนึ่งยังเต้าลงอีกอยู่
เอา คือ ลืมเสียงเนาะอาจารย์ เสียงไปหลังเวที
ไปหาเสียงสิ้นหลังเวทีไปสั่นแล้ว
เชิญพี่น้องขอบคุณปิดได้กับเด้อเฝ้าเด้อพี่น้อง วาสนา พาให้คืออายกระจอกเช็ดน้ำตาเจ้าบ่ได้ดอกคงเกินหน้าที่ของมัน อายเจ็บพอแล้วขอจงเลิกแล้วต่อกัน ให้หวนคืนคงบ่มีวัน ทางใครทางมันสะเดอ ว่า เก็บเอาน้ำตาคืนกลับไป เฮียนหูจากการห้องไห้สิได้เข้าใจท่องแท้ การดา รถความผิดหวัง คงสอนให้น้องหัวา สิ่งนั้นเป็นของมีค่า ต่อเมื่อเวลาที่เสียมันไป ทักทายพี่น้องด้านในกันละกันครับผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับเนาะเชิญที่ด้านในเลยกันละกันครับผม
เอามามิดดีแท้
เนาะ มื้อนี้แซ่บแซ่บครับอาจารย์ไม่มื้อนี้
โอ้ยนั่นล่ะ เครื่องเสียงเพิ่นดีตัว
แมนครับ
ครับลองจังได้กับมวลเนี่ย
โอ้มื้อนี้รับรองนะครับม่วนแท้
ครับผม ผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดอยู่บ้านเพิ่นก็ว่ามวนคือกัน แต่ว่าอย่าเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดน้ำแน่กันแล้วกันเด้อ
ๆแมนครับพี่น้องครับ
เพราะว่าสิเป็นศิลปินที่ท่านชื่นชอบหลายๆคนเพราะว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิงร้องเพลงแบบใดพี่น้องก็สิได้เบิ่งในกลุ่มปิดนั่นล่ะ
แมนครับผม ครับ อ่า แมน
นี่หยังก็มาสัมผัสบ้านข่อยสิหนาวติ
<laughs> ย่านหนาว
โอ้โหเนาะ ก็นึกว่าฝนตกดีก็จะมาสัมผัสกันแล้วถามว่ามันไฟยิ่งหันนะ
ยังท่านอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
บัตรราคา 139 บาทเนาะ
138 บาท
38 บาทแมนพี่น้อง โอ้
อันเจ้าไปอยู่ใสมากก็เดี๋ยวนี้
พอดีพอดี แถมบาทหนึ่ง
แถมบาทหนึ่งติ โอ้คือบอกว่า140โลดท่านนะ <laughs> แต่ว่าที่จริงแล้วก็138 บาทนั่นละพี่น้อง
ครับผม
นะครับซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดนะครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมนะครับ
อ่า
อันนี้ก็อยากมาสลอร้องเพลงนี่ก็ได้คะแนนได้ยินเสียงไม่หรอก <laughs> เอาให้เราลอง บาทมาแต่ใส่ละบาท
อาจารย์
จ้ะ
ขอฝากศิลปินในเด้ออาจารย์เด้อ
ครับผม
ติ๊กเสดิร์ดครับผม
ติ๊กเสดิร์ด
เป็นสุดยอดแอดมินคนดูแลเพจนะครับผมทุกช่องทางเลยนะฮะ
ครับผม
นิสัยดีมากอัธยาศัยดีครับผมนะฮะเสมอต้นเสมอปลาย
โอ้
ไปยังล่ะ
เชิญครับคุณติ๊กครับนะฮะ
สวัสดีครับ
เราจะ รายการแมวล่านะครับรายการแมวล่าก่อนที่จะเปิดทำการแสดงจริง
ครับผม
ทักทายแฟนๆหน่อยครับ
สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมติ๊กเสดิร์ดครับผม
ครับ ฮะ
โอ้
อ๋อ อ่ะเชิญครับ
มาฟังเพลงซาซานะครับของอาจารย์ลุงแพ้วอุไรพรนะครับ
ฟาดมวนค่ะ
ท่านลองอยู่
เชียร์กันเนาะ
ผลงานเพลงเก่าๆครับ อัลบั้มชุดที่3
คุณติ๊กเสดิร์ดนะครับแขกผู้มีเกียรติขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆคุณพ่อคุณแม่ FC น้องๆนะครับผมนะฮะ มาเชิญลูกเชิญ
อายทิมมันดาในนาไว้ข้างคัน
ปรบมือครับปรบมือ
แท้เมื่อหูข่าวจากอีแม่ว่ามีเท่าแก่พ่อเจ้าแต่งดอง
เจ้า
วิวาฟ้าแลบ แต่งงานกันแบบบ่ได้แจกซอยพ่ออยากกองคนห้องเฝ้าแลนมาส่องเมืองน้องบ้านแต่ง จากหน้า มาบ้านไอแลนเบิดหันยังบ่ทันใจ แนมเห็นรถจอดใส่ลายคันน้อยคันใหญ่หน้าบ้านคำแพง แฟนเก่าคืออายบังเสาไฟจอบเบิงแล้วเบิดแหง บอกการแต่งร้านเราเจแดงเป็นแหล่งพักใจ เบียร์สามขวดลอยนั่งจิบคอยฟังเขาเอิ้นควันถ้านะเคยเป็นแฟนกัน ส่งเจ้าในการเอิ้นควันทางใจ มืออายเพื่อนตมบอกกล้าไปโจมแขนเจ้าผูกไฟเบียร์หมดสดเหล้าตบท้าย ยกแก้วไว้ใช้ส่งท้ายแฟนเก่า สุขเถิดสองเจ้า จบแล้วห่างเฮาที่เฝ้ารอมา ก่อนอายกลับไปไถนา ฝากเจ๊แดงลาถ้าเห็นหน้าสาว บอกว่าบ้านอายอดีตหวานใจยอมยกธงขาว จอบลอยมาซอยงานเจ้าก่อนเมากามนา อัลบั้มชุดเก่าๆนะครับ ช่วยงานที่ร้านเหล้า เพลงนี้มีความหมายครับผม สามขวดลอยนั่งจิบคอยฟังเขาเอิ้นควัน
มาต่อคิวเลยครับ
ฐานะเคยเป็นแฟนกัน
เชิญนะเชิญ
ส่งเจ้าด้วยการเอิ้นควันทางใจ มืออายเพื่อนแขนเจ้าผู้ฝ่าย เบียร์หมดละสดเหล้าตบท้าย ยกแก้วไว้ชัยส่งท้ายแฟนเก่า สุขเถิดสองเจ้า จบแล้วหักเฮา
พ่อครับเชิญครับ
ที่เฝ้ารอมา
พ่อสวัสดี
ก่อนอายกลับไปไทยนาฝากเจ๊แดงลา บอกว่าบ้านอายอดีตหวานใจยอมยกธงขาว จอบลอยมาซอยงานเจ้า อยู่ที่ลานเหล่า ก่อนเมากามนา
ครับผมติ๊บเสดิร์ดครับแขกผู้มีเกียรติ